สวัสดีครับ อยู่ในรายการรู้ไว้เพื่อนะครับ เป็น อี พี ที่ สี่สิบสี่ นะครับ อี พี นี้ก็ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ นั่นคือหัวคิว Gold Cue Tip เบอร์ MH นะครับ ตัวที่แล้วนะครับ หรือ อี พี ที่แล้วเป็นเบอร์ M นะครับ อันนี้ก็จะแข็งขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปลอง feeling ของมันกันนะครับ ว่า MH จะต่างจากเบอร์ M ขนาดไหน ไปดูกันเลยครับ หลังจากเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ ไปไปลอง feeling ของมันกันครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับตัว Gold Cue Tip เบอร์ MH ตัวนี้นะครับ ถ้าส่วนตัวข้อแตกต่างชัดเจนนะครับกับเบอร์ M ก็คือเรื่อง power ของมันนะครับเอ่อ power เนี่ยมันมากกว่าเบอร์ M นะครับแน่นอนเพราะว่ามันแข็งขึ้นนะครับ ส่วน ต้องบอกงี้ครับหัวคิวจะมีอยู่สองประเภทนะครับ เหมือนที่หลาย ๆ คลิปได้บอกไปก็คือ หัวคิวที่ขาวพุ่งเร็วนะครับ ก็คือหัวคิวสัมผัสขาวและขาวพุ่งหาลูกเป้าได้เร็ว กับหัวคิวที่สัมผัสขาวได้นานนะครับ ตัวนี้จะเป็นหัวที่ขาวเนี่ยพุ่งเร็วนะครับ พุ่งเร็วพุ่งแรงนะครับ ส่วน ตัวนี้นะครับ spin ตัวนี้ spin เนี่ยถือว่าทำงานได้เยอะนะครับ คือ spin เนี่ยมีเกลียวในการทำงานค่อนข้างดีนะครับ ส่วนการ control นะครับ การ control ตัวนี้อยู่ในระดับที่ไม่ยากมากนะครับ control ได้ง่ายนะครับ แล้วก็จะจะแทงพวก side พวกอะไรเนี่ยก็ถือว่าขาวทำงานได้ดีนะครับ ก็คือประสิทธิภาพของมันค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับ อยู่ในจุดที่ผมมองว่าถ้า เล่นยี่ห้อนี้นะครับ เล่นเบอร์ MH ดีกว่านะครับ ยังไม่ได้ลองเบอร์ H นะ แต่ถ้าคนคนที่แบบแทงกลางๆเนี่ยผมว่า MH เนี่ยถือว่าตอบโจทย์ได้ดีนะครับ แต่ถ้าจะลดไปแทงเบอร์ M นะครับ เบอร์ M เนี่ยมันไม่ได้นิ่มมากนะครับ แต่เบอร์ M มันจะมีอาการที่ออกตื้อๆนิดนึงนะครับ เวลาแทงออกไป แต่ตัวเนี้ยจะตื้อน้อยกว่านะครับ แล้วก็ การทำงานของเกลียวค่อนข้างได้ค่อนข้างที่ทำให้ลูกขาวเนี่ยกินเกลียวได้ดีนะครับ เพราะงั้นถ้าเล่นยี่ห้อนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่เคยลองเนี่ยผมว่าลองเบอร์ MH เนี่ยน่าจะถูกใจนะครับ หากใครนะครับอยากส่งหัวคิวมาให้ผมรีวิวนะครับ ก็ add ไลน์นะครับ balltrp นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อไว้ให้ หากใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป อี พี ต่อไปก็จะเป็นยี่ห้อเดิมนะครับ แต่ว่าเป็นเบอร์ H เบอร์ H เนี่ยพี่ต่องมัตสุชิเนี่ยบอกว่าเป็นเบอร์ที่แจ่มที่สุดสำหรับเขานะครับ เดี๋ยว feel จะเป็นยังไงนะครับ รอติดตามใน อี พี ต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
หากท่านสนใจสินค้าสนุกเกอร์ หัวคิว ไม้คิว และอุปกรณ์ต่างๆ ทุกชนิด สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ balltrp หรือสแกน คิว อาร์ Code ตามนี้ได้เลยจ้า